พี่น้องเอ๋ย อันว่าความตุยนี่ แขวนคอทุกบาดย่าง ยามมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง เห็นยามเช้า ตอนแลงอาจลับลวง บ่ว่าข้อยและเจ้าก็เป็นได้ดังกัน อย่าประมาทในการใช้ชีวิต ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังแน่นอน เฮาใช้ชีวิตของเฮาให้ดีที่สุด อย่าประมาท ทั้งในเรื่องของการกิน การอยู่ การไป การมา ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ บ่มีอิหยังแน่นอน ตอนเช้าดีๆ อยู่ ตอนสายมาอาจสิเป็นสิป่วยสิเมื่อยก็ได้เด้เนาะ บ่แน่นอนนะคะ ก็บ่ได้เบิ่งผู้อื่นหรอกเนาะ เบิ่งเจ้าของ สังเกตตัวเอง ตอนเช้าก็ว่าดีอยู่ ตอนสายมาก็มีอาการบ่ดีขึ้นก็มี จั่งว่าคนเฮามันบ่มีอิหยังแน่นอน มีแต่ดูแลเจ้าของ เพิ่มความระมัดระวัง ระวังทุกๆ อย่าง ขนาดว่าเฮาพยายามอย่างที่สุดแล้ว ระมัดระวังที่สุดแล้ว ก็ยังพลาดเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปหลงระเริง อย่าสิไปแย่งชิงอิหยังกันนักกันหนา พออยู่พอกินพอใช้พอแล้ว อิจฉาริษยากันไป มีแต่ได้ทำให้เจ้าของทุกข์ใจ เฮ็ดให้หมู่ลำบากใจ อยู่ของเฮาสบายๆ บ่ต้องไปเที่ยวเว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้ เฮาเอาเวลามาใส่ใจเจ้าของ มาดูแลตัวเอง อย่าไปมัวซอกแซกหาความผิดของผู้อื่น เบิ่งเจ้าของก่อน ว่าเจ้าของดีพอหรือยัง ดูแลตัวเองดีพอหรือยัง มีเงินซื้อกินแหน่ แนวใดมันแซ่บ อย่าสิแพงหลาย เฮ็ดจั่งใดสิเจ้าของสิมีความสุข เฮ็ดมันโลด อย่าสิไปย้านว่า โอ๊ย บ่เฮ็ดดอกตัวนั้น เดี๋ยวคนนั้นว่า เดี๋ยวคนนี้ว่า ถ้าเจ้าของพิจารณาเบิ่งแล้ว มันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน เฮ็ดไปโลด แบบครีเอเตอร์เฮาคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดไปโลดเด้อค่ะเด้อ ตัวใดที่คิดว่ามันเฮ็ดแล้วเจ้าของสบายใจ บ่ให้ผู้อื่นเดือดร้อน